ဝလာရေဒေါ်ပူတော်ဝဲဒီကိုပွာလာကွာယတာကစောတိတဖာကောဒီကိုရာဒေါ်ပူတော်ဝဲတိတကောညာဘပထမေဝဒီကျေဖနာနော်ယူတော်တာကစောတခါနော်တမိတက်စောပါကေဝဒတာဒုတိညာကဒါကေခေါနော်လေအရိတုတခါဘာမလို့ကိုတလည်းနေဖဲအပူကွီလေ YouTube အတကောမူပူနေတဲ့ယိုဥတကအဝဲတဲလောဝဒတာဂီတာကလိုလေအာပွာကညောစုဖော့ခဝဒပွာယိုကောတိတဖာအဂီအကလိုယိုတကနေအမီဝဒလေထိုင်ကွန်ဖုန်စုဝန်ဒေါ်အဝဲအတတဲလောဖဲတာတဘလနီလေယောထောစစ်ကိုဝဒစုကေလူခုနာတိတဖာအမီနော်ဝီဘလနီတဲ့ယေထောစစ်ကိုယိုကောယိုကောခုပကောခုအာစုခုကလတိတဖာနော်အဲ့တော့တေဝဒလေပွာတိတဖာဤမေဝဒပွာလေဥဒအမဝဒါလူလူလေကပလူကီပွာယိုကောလေပတာဖောခါအောတိတဖာနီလောအခုတတနေထိုင်ကွန်အတတဲလောတဘလောနေတဲ့တဲလောဝဒတခါနီလောနော်လက်ခီနေတဲ့တဲပေါ်ထွဲထောဝဒအခီလပါနော်မေတာဂေတာကလိုနေလေတူကေဖဲလေနော်အခုတတနေဘာခါတော့တာဂေတာကလိုတခါဤနေဖဲမဟာတဒီနေနော်လေအဝဒစွန်ဖုံအပကောနေတဲ့အဝဲပဖလာဒုတိညာရှေလေကီတာဂေတာကလိုလာကေထောတာတိတဖာနေဘာမလူကိုတာလဲနေအပလေဘလာလောတာတဲ့စွန်ဖုံအပကောပွာဘမူဘာဒါဖဲနေတိတဖာလေနော်အဟဲစာချီချာအီနော်ခေါပလိုလေထိုင်ကွန်ဖုန်စုဝန်နေအဝဲတေဝဒပွာလာအလောမတိတဖာနေလေလောမဝဒလေစွန်ဖုန်ราชบุรีอาเอเรียအလောကဝအခုတတတော်နေမေဝဒမူဒါလိုလိုလေစွန်ဖုန်ပကောတိတဖာကပလူခိုတီတာဂေတာကလိုလေပွာလောမတိတဖာနေအဂိအကလိုနေလောအခုတတတော်နေဖဲမဟာတနေနေတဲ့အဝေဒစွန်ဖုန်အပကောအဝဲအဖေချ်နော်ကွယ်လောကဝဒအမီလေယိုကလောစถานีตำรวจภูธรสวนผึ้งအဝဲဒုတိညာကီဝေဒတိကြဤကွယ်လောကဝေဒဒီဤတေဝဲแจ้งประชาสัมพันธ์กรณีมีภาพข่าวปรากฏในสื่อออนไลน์สภ.สวนผึ้งขอประชาสัมพันธ์ชี้แจงรายละเอียดให้ทราบตามภาพที่ปรากฏด้านล่างเนาะเตเวดาดือติญาตาดือติญาดีฟอดอเนาะตาเรตากโลฮูท่อหาท่อเวดาเลออนไลน์อปูนี่เตเวเนาะสวนพึ่งอเปโกกดุติญาเซเลกิตาเรตากโลติตภาอีดีตาเรเลอโอเลตาพลาอสุนี่ลอ ကဲ ယဆိကမိၣ်သးမ့ၢ်တဲတုၤဖဲဘျီန့ၣ်ဒုး တနီၤနီၤဒုး သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လံ တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတခါအံၤ တနီၤနီၤန့ၣ်ဒုး ပှၤဘၣ်သးကနၣ်ဝဲဒၣ် round two part two နော် เออ အခုတတတော့နေကဲနော်ဘာကတော့တာဂေတာကလိုတခိုင်နေဒုชมโมตาနေကွေခဝဲဒါဒုတကြေပညာချင်နာနော်ယတယတ်ဘဘာမီကဘာဖာချိုလယူကလောခွာနော်ဖာခေါခေါတေခေါခေါတေသာဦးလာဝဲတဘလာလောသာဘာကဲကြကဖာညောလေယူတီနာနော်ကထောကျေဘဝိတာစုကွေဝဒจะใจอีกเข้าประชาสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรสวนผึ้งตามคลิปวิดีโอที่ปรากฏในสื่อ YouTube โดยใช้ชื่อว่าญาติร้องระงมคนหายแม่ทัพภาคหนึ่งเศรษฐาบกพร่องหน้าที่ คนไทยถูกกองกำลังติดอาวุธ เค เอ็น แอล เอ จับตัวไปโดยในข่าวระบุว่ามีคนไทยถูกทหารกะเหรี่ยงจับตัวไปโดยผู้แจ้งไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สภ.อุ้มผางจังหวัดตากว่าญาติหายโดยได้เดินทางมาพบเพื่อนที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีแล้วชวนการข้าม ชายแดนไปประเทศเพื่อนบ้านเมียนมาจำนวนสี่คนและอ้างว่าถูกกองกำลังกะเหรี่ยงชุดของพลจัตวาโพเลสิงโตผบ.กองกำลัง เค เอ็น แอล เอ พลนสี่จับตัวไปประกอบกับทางสภ.สวนผึ้งได้รับแจ้งว่ามีบุคคลสูญหายโดยแจ้งกับทางญาติว่าจะไปหาปลากับเพื่อนในประเทศเมียนมาซึ่งเหตุการณ์ทั้งสองเรื่องเกิดขึ้นในเวลา ในวันและเวลาใกล้เคียงกันกวยกระโดดไว้ได้จิตใจอีกทางสภ.สวนผึ้งได้ประสานหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่มีหน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือและฝ่ายการข่าวกอรมนราชบุรีโดยทางผู้รับผิดชอบชายแดนคือชก.ทัพพระยาเสือรองผบชก.ได้แจ้งว่าตรวจสอบแล้วบุคคลทั้งสี่คนไม่ได้มีการออก ไม่ได้มีการผ่านออกตามช่องทางธรรมชาติวิบลอนี้ช่องทางธรรมชาติอำเภอสวนผึ้ง และได้ใช้ความสัมพันธ์ทางการทหารแถวชายแดนประสานไปยังพลจัตวาโพเลสิงโตได้รับการยืนยันว่าไม่มีการจับกุมตัวบุคคลดังกล่าวไว้แต่อย่างใดเนาะกล้วยกระดอกไว้ได้และจะช่วยประสานว่าบุคคลทั้งสี่คนได้ข้ามชายแดนไปยังดินแดนของประเทศเพื่อนบ้านเมียนมาทางช่องทางใดนอกจากช่องทางธรรมชาติอำเภอสวนผึ้งหรือไม่ และไปอยู่ที่ใดซึ่งจะได้ทำการประสานหน่วยงานความมั่นคงที่อยู่ในพื้นที่เพื่อติดตามหาข่าวและขอให้ความช่วยเหลือกลุ่มบุคคลดังกล่าวต่อไปกวยข่าวไว้ได้ตึกเพลงนี่นี่หรอเนาะวิสาสูเนาะอย่าผัดเปียกตึกเคเลยหรอแต่ก็มาบาดที่ตัวเด็กกวยไปได้โตแกอย่าพาเลยอยู่กลวิลีอย่ากระเชกดากิเลยกว่ากันยอกลเนาะเอาไว้นี่ส่วนพึ่งอเปก็เอาไว้กวยข่าวไปได้ตาเกคู่ต่อเข้าประชาสัมพันธ์ตาบบบ้าติญาเฮคอบเลยส่วนพึ่งเปิดก็ เตวดาดีโซเดตากมูละอาหาทวดาเลย YouTube ปุตคาสุเวดาอามีเลอบูอตีหาคือเกปวาละอัลลอมาติดผาโยโกโคดอโยตุโคติดผามามูมาดาตเลเปบาเนาะดอเตกดอเวดาเลปวาโยโกติดผานี้บาตาพ่ออเล เค เอ็น แอล เอ เนาะดอเลตากซออปูนี่เดเตเวดาเลอ่าปวาละอัลลอมาติดผานี่อบูตีเนาะเลเตอร์ขาวเวดาเลอุ้มผางอาเปกอรูเตเวดาเล <coughs> เตเวดาละอบูตีเนี่ยลอมา วิบลนี้ที่ยาบาเกเวดาเลคีเตเวเนาะอบูตีที่ผานี่เฮเวดาเลสวนพึ่งราชบุรีวิบลนี้เตเวดาปวาติผานี่กวยลอเวดาตาดอกคอขอเวดาเลปยอกอตะกปาเคเลลุยกานี่หรอดอเตกดอเวดาเลปวาลุยกานี่บาตาพ่ออเลตุโคโพเลดีอเวมีเวดา เค เอ็น แอล เอ ตุเกนอกิลุยตะกปานี่หรอ อะโคตตานี่เตเวดาตะกตอคอเนาะส่วนพึ่งอเปกอนี่อาเตเวดาจิจาอีปโดเนบาสิโกเวตากซอเนาะปวาเซกลอปวาเลปวาลอมาโอเวดาเนาะปวาติดพาอีเตเวดาเลกเลคืออ้อญาเลก็ปยอปูอะโคตตาดอนี้เตเวดาตาเรปรามาญาเลอลอมานี่ดอตาเรเลปวาลุยกาบาตาพ่อขาวนี่ตาเรคีคาอีส่วนพึ่งเปิดก็เตเวดาเลเกทอตาตาเสกตอดอมือหนีบุหลอตานี่อ๋อ อะคอมยอเนี่ยดื้อเอาไว้หนอกผาไว้ดาตาเรนี่คีคาตัวคู่ตะคานี่เด้อ เอาไว้อ่าอ่าบาตาพ่อขาเวดาปลาลุยกาอีเลกญอตาทุเพลสื่อมือโดดอกว่าเลพ่อตานี่มีเวดาสื่อโคโพลีประกอบเลสิงโตเอาไว้ในตาเรตัวคู่ตะคาขี้คาตะคานี่เตเวดาโดนี่บ้าเวดาตากซอเนาะเลปลาลอมาเทวดากเลคืออ้อญาอโคตตาเทวดาตาเรคีคาอีเกรอตาเลมือนีบุลอตาดอตาเสกตบุลอตาเรียกโลนี่หรอแกเนาะดิตอเดปวาเตอร์ขาเวดาโซนี่เนาะตาเรคีคาอีส่วนพึ่งอเปอร์กอตนาเกดีอตุเวมีปว่าบ้ามุบ้าดาเลบ้ากว่าถวยลอกวัวเพนี่นี่เทวดาเอาไว้เสกโลเวดาดอสึละอากว่าถวยฮอกวัวเพนี่ก็เวดาทัพพระเฉพาะกิจทัพพระยาเสือ เนาะดอเสกโลสิก็เวดากออรมนอเนาะโยบิเบอร์เลตากซอตะกปาสิโกและอตุเวคิพูเลนี่กว่าถวยเวดาที่เชก็เชเพลอกวัวเพนี่นี่หรอ အဃိသတးန့ တေဝဲဘခါဒေါ်တာဂီတာကလိုတခိုင်နေနော်လေချဖောကိထပရယာဆူသူတကပါနေအဝဲဒုတိညာကဒါကီဝဲစွန်ဖုန်အပကောချချာဤတေဝဲပလူခိုတီပလူခုတိညာပွာလူဂာဤအဂိအကလိုဝီလီတေဝဒပွာလူဂာဤနေတခေါထောခေါလောဝဲဒါလေခေါအကလေလေสวนพึ่งราชบุรีอัตตาเปปูบา အခေါမြနေတတိဘဝေဒပွာလူဂာဤခေါထောခေါလောလေလောကဝဖဲဖဲနေပါအခုတတနေဒီတော်တာဂီတာကလိုတခိုင်ကစဲလေအဂောနေနော်สวนพึ่งอเปอร์ก้อนนี่เดเทวดาเลตูเวดาซึเนาะเลอาติญาลอตาดอสุโคโพเลเลสุเกลุยติภาเพนี่นี่เทวดาเชกลอตีกว่าเวดาสุโคโพเลบ้ากาดอตาเกตากโลตคาอีเนาะวิบลอนี่เทวดาเลยได้รับการยืนยันว่าไม่มีการจับกุมตัวกลุ่มบุคคลดังกล่าวไว้แต่อย่างใดเนาะบ้ากาดอตาเกตากโลคาอีนี่โยตุลาเชกลอเวดาสุโคโพเลนี่สุโคโพเลเตเชกดากิเวเทวดาปตเนพ่อขบะปาลุยกาอีนอตมินอตกาบา วิบลอนี่เนาะกวยกระดอเวดาเจจาอีเนาะปาติไพ่นี่เมอะไรคอขอเลนี่ตกปาเลเกลเพเลตโบเล เนาะอะคอมยอนี่เด้อเลข้อกเลนี่เมตคอเวดาบานี่อะคอเวดาเลเกลจาเลตโบเลเทวดาเนาะอะโคตตาดอนี้บ้ากาดอตากิตากลุไคสุโคโพลิเทวดาเลเนาะก็คือติญาเจอเนาะก็คือติญาเจอมีปาติไพ่นี้อะคอกเลเพเลโบเลดอกไคอีอะตุเวติพะเลโอเคเพเลอะกีอะกลุนี่ลอเอาไว้นี่สุโคโพลิปาพลาทอกิเวดาดอส่วนพึ่งเปิดก็รูจาจานี่เนาะวิบลอนี้ อ่าบ้ากาดอตากิตากลุไคนี่เด้อเทวดาเลส่วนพึ่งเปิดก็ตะกปาตนากีอะตุเวติพาเทวดาเลกลูโคทีกลูคุติญาปัวละอลอมาติไพอารีอากโลดิสุเมญาเนาะวิบลอนี้กิหิเวดาตามาเจอสุเมญาตะปะโตกระดอนี่ลอตาเกวนี่เด้อเอาเวกเวขาเวดาตึงเพนี่นี่ลออืมอาโคสตานี่เด้อเอาเวอีไม่เวดาเลปาป้ามูบ้าดาลุลุเลสวนพึ่งตะกปาเนาะลอชอดาตาเปิดก็เพนี่นี่เลยฮิมูดาเวดาลุลุเพนี่นี่เด้ออ่าปาพลาทอกีเวดาตากีตากลุและอาเกทอตาติดผ้านี่ลออืมอ่าเอาไว้นี่เด้อกว่าเลยไอ้ดอกติญาเวดาตากซอปุถเวนี่ดิชมตาเอาไว้อีหรอเนาะเลยอยู่ตะกปานี่ดูปากพลาลีเนาะเสกโลเวดาดออ่าตุโคโพลีวิลีดอโดนี้บ้าเวดาตาซิเซวิลีเสก็โอเคตะขาหรอเนาะตุโคโพลีดูเทวดาลีปตติญาบากว่าติปะเนี่ยเลคอขอจาเลดอปตพ่อขาบ้าบาอะโคตตาดอนี้เทวดาก็ลูคือติญาเจสิก็เมกว่าติปะเนี่ยเลโอเพเลเนาะมีบ้าตาพ่อขานี่เดเมเอาเพเลตตอเล ဝီဘလောနေလေခေါခေါနေလေခေါခေါကလေဖဲလေဘိုလေနော်เออအခုတတတော့နေတယ်လဲ Suan Phung ပၢၤကီၢ်သနာ်က့တဲဝဒဘာခတော့တာဂီတာကလိုခိုင်နေတဲ့တာလောတူတာလောချောမီအိုမီတင်ညာဝဒအာတာကဆော့လေပွာတိဖာအိုဖဲလေဖဲလေနေကလူဟိကဒဝဒတာမကျစုမညာတပတော်နေလောကဲဒီချုံမသာနေဒီအဝဲဒီကဆဲလေကေဝဒအဲတပတော်လီစေကိုနော်အဝဲနေတဲ့ပါပလာတော့ကေဝဒလဲ Suan Phung အပကောကွေလောဝဒဖဲမဟာတနီလောနော်โอเคဒီချုံမသာဘာခတော့တာဂီတာကလိုတခိုင်နေဒီအဝဲယေဒါဒီတော်တာကွေခါတုနော်ယေတေပြသူကြကြနေလောနော်ယေအာတေချူတေချာတူခုဖိုလီနော်တီပါသူကနာကွာနော်ယေတေချာပါခုနာတိဖာနေနော်ဘဘယူယောပါကဲလောဘာမနုကိုတာလေပါပတော်လစုကေခုတမေလကြော်သူကြော်ဝါပါဖောထောပါတော့ထောဝဲဒါညောကကီတမေပါဒီဆိုဟိတာဒိုဒီဆိုရယာနမယလေကဲစုကေခုယမာကဘာကြီးနကနာကွာယမာဘာဘာအခုတတော့ပါလပါလဘာတာတော့ထောနေကဘာမြေပါလဥဒတာတိတာပါမူနော်ကြီးလောနော်အခုတတော်နေတဲ့မေမေလာနောကကြတာဝဲနေတူနော်အဝဲပါပလာထောဝဲဒါလီလေတာကဆောအာဒီတဒစွန်ဖုံအပကောအာပွားဘာမူဘာဒါဒေါ်စုတိဖာစေကလောစေကလောနေအဝဲပါပလာထောဝဲဒါလီနော်เออအခုတတော်နေတဲ့အဝဲမေကေဝဒတာဒီတိညာကေတီတကောတိတဖဘာခတော့တာဂီတကလောတခါဤနေလောနော်တာကစောကပုထွဲအာအသာအိုထောဒီယာတိုထောဒီပါဒီတေဘဘာနော်တာကစောပုထွဲမီအိုခခဘာဖူနေတဲ့မေဘဒတိညာနော်ယကဒတိညာလော်တီကတော့တီတကိုစုမေညာတဘလစီကောနေလောပါပလာဒတိညာတီတကိုတဝညာဤတေလော W.